มีคนอยากเห็นพ่ออาเยอะมากเลยนะอยู่เอาพี่อามา
ใช่เพราะพ่อเพราะพ่อเขาเป็นหนุ่มหล่อ
เอาพี่อามา present หน่อยสิ
ว่า
ว่าทักทายแฟนคลับเผื่อได้แฟนคลับพี่อาด้วย
ก็ก็อดอะก็อดอะเรียกพ่อหนูว่าพี่อา
ก็ก็ก็สนิท
พ่อพ่อเพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะเป็นเป็นพี่ไง
เพราะว่าดูอะไร
ฮะ
ดูหนุ่มใช่ไหม
ดูหนุ่มดูหนุ่มดูหนุ่มคุย
แล้วพ่อ
topic ที่คุยมันเหมือนเหมือนคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ย
พ่อหนูคุย พ่อหนูคุยกับก๊อตแล้วก็เรียกกันว่าน้องครับน้อง
เออใช่พ่อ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 เรียกผมว่าน้องผมก็เลยต้องเรียกว่าพี่ <laughs> ผมก็เกรงใจนิดนึง
แต่แม่หนูเรียกก๊อตว่าแม่เนาะแม่หนูเรียกก๊อตว่าลูกก๊อตก็เลยเรียกว่าแม่แต่พ่ออาบอกว่าน้องครับน้องครับ
ก็เลยเรียกเป็นพี่อา ใช่ใช่ ใช่
อืม
ไม่ได้เรียกคุณพ่อครับเรียกพี่ ใช่อันนี้จริงๆเรียกพี่อาจริงๆ ทุกคนอย่างงง ตอนแรกก็เกรงใจนิดหน่อยแต่ว่าเป็นสไตล์ที่พ่อชอบ เรียก แตกต่างกันมาก เป็นสไตล์ครับ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าไม่ได้เป็นลูกเขยนะเรียกพี่อา
<laughs> ไม่ครับมันเป็นสไตล์ของคุณพ่อพี่ฤทธิ์ครับ น้องม่อนก็เรียกพี่อา
มอนไม่ได้เรียกพี่อาร์มอนเรียกอาอา
อา อาอานั่นแหละ ครับ ทุกคนต้องเรียกพี่อานะฮะอย่าเรียกพ่อเด็ดขาดเพราะพี่อาเขายังยังหนุ่มอยู่ ยังอยู่
Young at heart
อืม
หกสิบแล้วค่ะป๊าป๊าหกสิบแล้ว
ใช่เรียกแม่มิวเรียกว่าแม่เนี่ยแหละครับปกติ พาพี่อามาทักทายหน่อยเร็วให้พ่อมาสวัสดีทุกคนสวัสดีปีใหม่ไหม ให้พ่อมาให้พรเร็ว
ป๊าป๊า มีคนอยากเห็นป๊าป๊าเยอะไปหมดเลย มาละมาละ เขาขอให้ป๊ากับมาม่ามาอวยพรปีใหม่พ่อเริ่มก่อนแล้วกันช่วยอวยพรปีใหม่หน่อยสงสารพ่ออะค่ะทุกคนเดี๋ยวป๊าป๊าเขินนะให้ป๊าป๊ามาโชว์หน้าหล่อๆก็พอละมา
ยูก็ไกด์พ่อสิ
พ่อนั่งตรงนี้พ่อนั่งตรงนี้
ยูก็ไกด์พ่อสิว่าต้องพูดอะไร
พ่อเขาเป็นโค้ชพ่อเขาพูดได้
รู้แล้วเหยียบเข้ามาเหยียบมา
นี่ไงเขาจะทำแบบนี้โอเค
ให้พ่อสวัสดีทุกคน
สวัสดีปีใหม่ทุกคน
สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับ
ขออะไรบ้างขออวยพรทุกคน
อวยพรปีใหม่ให้มีสุขภาพที่ดีแข็งแรง
แล้วอะไรต่อครับ
แค่นี้แหละ
แล้วอะไรต่อแค่นี้ดีครับ
แค่นี้พอแล้ว
ค่ะ
สุขภาพดีแข็งแรงพอแล้ว
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณพี่อาพี่อา
ครับ
เนี่ยเขาบอกว่าถ้าก็เรียกพ่อว่าพี่อา ก็จะไม่ได้เป็นลูกเขยพ่อใช่ไหม
ไม่แต่ว่าแต่ว่าพี่อาชอบไง
ใช่ไหม ไม่ใช่ ก็ก็บอกเรียกพี่อาเพราะพ่อเรียกกันว่าน้อง แปลว่าพ่อเขาก็เรียกเรียกน้องหมดแหละ
อืมใช่
ใช่ไหมครับ
นี่เขาบอกพ่อหนุ่มมากครับคุณพ่อหล่อใช่ไหมครับทุกคนช่วยชมคุณพ่อให้เป็นการให้กำลังใจหน่อยฮะ
คุณพ่อคุณพ่อหกสิบแล้วนะคะแต่คุณพ่อยังเหมือนอายุสามสิบ
อืม
นี่หน้าเหมือนวัยเดียวกัน
วันนี้เอามาเห็นเลย
อะไรนะครับ
หน้าเหมือนวัยเดียวกันอันนี้เป็นไลฟ์สด
นี่ดูดูพ่อเข้ามาคนดูเยอะเลยพันสี่ร้อยคนแล้วครับตอนนี้มีหนึ่งพันสี่ร้อยคนที่นั่งดูพวกเราสามคนอยู่นะฮะ ทักทายนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนที่มาดูใหม่นะฮะ
สวัสดีค่ะ อ่ะหนูเขาจะขยับให้ป๊า
อืม
ไม่ครับพอแล้ว
ป๊าขยับมาไม่ป๊าป๊าจะขยับมาเห็นไหม
พอ
อืม
อยู่ขยับมาทาง
ไม่เป็นไรเขาได้อยู่เขาได้อยู่
ไม่อยู่ขยับขึ้นมา
เขาได้อยู่เขาโอเคเขาโอเคนั่นแหละ
ไปละ
ไปไหนอ่ะ
<laughs> ลูกคุยกัน
พ่อขอตัวแล้ว
คุยกับ ริชชี่กับก๊อตก่อนนะครับขอตัวก่อนครับบ๊ายบาย
<laughs> สงสารป๊าป๊ามาอยู่แกล้งป๊าป๊า
ไปแล้ว ไปแล้วไม่ได้แกล้งให้เหมือนได้มี
ป๊าป๊าหน้าแดงหมดเลย
<laughs> เดี๋ยวต่อไปมี เอฟ ซี แล้วเนี่ย ต่อไปคุณมีคุณพ่อคุณพ่อมี เอฟ ซี แล้ว ชื่อว่าอ่าอาร์เบโต เอฟ ซี
ใช่ค่ะคุณพ่อพูดเพราะมากค่ะ